สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับอาจารย์เดียค่ะ Miss Angel Healing Tarot นะคะ ที่จะใช้ศาสตร์ Healing Tarot และ Miracle Number ในการทำนายดวงการเงินของท่านในเดือนพฤศจิกายนค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าดวงการเงินของท่านสำหรับเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ดวงการเงินของท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไร อาจารย์จับได้ไพ่เด็กถ้วยนะคะ หมายถึงว่าในเดือนนี้นะคะ บุตรบริวารหรือบุคคลที่อายุน้อยกว่า รวมไปถึงสิ่งใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของท่านจะนำพาโชคลาภมาให้ท่านนะคะ ในเรื่องของการเงินแต่ว่าโชคลาภนั้นเนี่ยจะเป็นความมั่นคงขนาดไหนก็จะต้องอยู่ที่การบริหารจัดการการเงินของท่านค่ะ ในเดือนนี้นะคะจะได้รับการเกื้อหนุนอุดหนุน แล้วก็หากขอความช่วยเหลือกับใครก็จะสามารถได้รับความช่วยเหลือนั้น รวมไปถึงการคิดริเริ่มสิ่งใหม่ก็จะประสบความสำเร็จดังที่หวังค่ะ ถ้าหากท่านต้องการทราบดวงของท่านเพิ่มเติมโดยละเอียดนะคะ ก็ง่ายๆเพียงนิดเดียวค่ะ เพียงกดมาที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็โทรออก เท่านี้ท่านก็จะได้ฟังดวงรายละเอียดของท่านในเรื่องการเงินสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ